หายไปไหนเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอ หาเจอหรือเปล่าลูกปลา
ไม่เจอเลยค่ะคุณเจนนี่ ให้พนักงานข้างในหาก็หาไม่เจอค่ะ
ทำไงดีวะเนี่ย
คุณเจนนี่คะ หาไม่เจอเลยค่ะ กล่องกับเอกสารนั้นสำคัญสำหรับคุณมากเหรอคะ
ใช่กล่องใบนั้นมันสำคัญกับฉันมาก หายไปไหนนะ
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลพ่อ ค่าเทอมหาได้หรือยัง ที่โรงเรียนเขาทวงมาแล้วนะ
ใจเย็นลูก บอกโรงเรียนไปว่า เดี๋ยวหาได้แล้วจะรีบเอาไปให้นะ พ่อกำลังหาอยู่
พ่ออีกไม่กี่วันก็เปิดเทอมแล้วนะ ถ้าพ่อหามาไม่ได้อ่ะ แล้วหนูจะได้เรียนไหม หนูยังอยากเรียนหนังสือต่ออยู่นะพ่อ
จ้าลูกจ้า พ่อจะรีบๆหาให้นะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ไม่เงินเยอะแยะขนาดเนี้ย ทำไงดี
อ๋อ ฉันคิดออกแล้วค่ะ ตอนที่คุณเจนนี่ให้ฉันเก็บกล่อง ฉันเอากล่องทุกกล่องลงไปให้คุณลุงหมดเลยค่ะ
ขอโทษนะครับ คุณมีของเก่ามีขวดเปล่ามีกล่องเปล่าไหมครับ
นี่ลุง อย่ามาเก็บขยะหน้าบริษัทอีก มันเหม็น แล้วมันก็เสียภาพพจน์บริษัทหมด ลุงจะไปไหนก็ไปไป
เกิดอะไรขึ้น ลุงเขามาทำอะไรที่นี่
อ๋อ พอดีลุงเขามาเก็บขวดขายค่ะ ได้ข่าวว่ามีลูกอยู่สองคน ลูกกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ไม่รู้ว่าจะมีเงินส่งลูกหรือเปล่า
อ๋อฉันพอเข้าใจแล้วล่ะ
ลุงเขารับจ้างทุกอย่างเลยนะคะคุณเจนนี่ ทั้งเก็บของเก่าและทุกงานเลยค่ะ ไม่รู้ว่าลุงเขาจะมีเงินส่งทันหรือเปล่า น่าสงสารเขานะคะ
งั้นเอางี้นะลูกปลา เธอขึ้นไปดูกล่องกระดาษเปล่าหรือขวดน้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ใช้ เอาลงมาให้ลุงให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะลุง
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
แย่แล้วลูกปลาเราออกไปตามหาลุงกันเถอะ
ไม่ทันแล้วมั้งคะคุณเจนนี่ ป่านนี้ไม่รู้คุณลุงไปอยู่ไหนแล้ว
ไปก่อนเถอะนะ
นั่นไงคะคุณเจน ลุงคนนั้น
คุณครับ คุณกำลังตามหากล่องใบนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ คุณลุงนั่งรอเพื่อคืนกล่องให้ฉันเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ทำไมคุณลุงไม่เอาเข้าไปให้ข้างในล่ะคะ นั่งรอตรงนี้อากาศก็ร้อน
เนื้อตัวผมสกปรกครับ ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในหรอกครับ ผมเห็นว่าข้างในมีเอกสารและเงินจำนวนมาก ผมเลยตัดสินใจนั่งรออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
คุณลุงคะ คุณลุงรับเงินนี้ไว้นะคะ ฉันรู้ ว่าคุณลุงจำเป็นต้องใช้มัน
ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ พวกคุณทำงานกว่าจะได้เงินนี้มา ถ้ามันไม่สำคัญ พวกคุณคงไม่ออกมาตามหากัน ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ คุณลุงเข้ามาหาฉันที่ทำงาน เพราะฉันอยากจะให้คุณลุงเข้ามาทำงานกับบริษัทฉัน เพราะคุณลุงเป็นคนดี และมีความซื่อสัตย์
ได้ครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเก็บกวาดหรือว่ายกของอะไร ผมทำได้หมดเลยครับ
งั้นคุณลุงรับเงินนี้ไว้นะคะ คิดซะว่า คุณลุงเบิกเงินล่วงหน้าก็ได้ค่ะ เพราะฉันรู้ว่าคุณลุงจำเป็นต้องใช้เงิน
ก็ได้ครับ งั้นขอบคุณคุณมากจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ได้ค่ะ